สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุทุกคนเด้อสบายดีอยู่งานบุญนะพี่น้องเนาะ มางานบุญแจกข้าวหมู่ไอ้แม่ของหมู่เนาะเฮียนำกันล่ะ
คันบ่ยาก
เจสเดชราชฮูดีดอกเรายิ้มไปเปื่อยอยู่ <laughs> ยังกำลังเลี้ยวหา
ไป
แม่เขาผู้บ่าวเฮานี่เอ้าเดี๋ยวให้เธอ
แม่น
สองใบนะครับใหม่สองใบนะครับน่ะ
เขาไปกดฟังแม่เขาผู้บ่าวเก่าเฮานี่พี่น้อง เดี๋ยวให้เธอเขาไปกดเบิ่ง
อืม เออ <laughs> งานสองคน
สามใบมัน
แม่สันสองสาวแม่สองสาวก็มามื้อนี้ ป่วยสองสาวบ่ได้มาแล้วเลี้ยงงัวบ่จักแหละ
ก็จะได้
อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย
เอ็น
งานยังพี่นาง
ไปหาแต่มีโอกาสกินในนางอยู่ฮะสองใบนะ
โอ้ย หาคำบ่ พี่น้องเอ้ย ออกใหม่หาออกใหม่เนาะพี่นาง
ไม่พูด
ออกใหม่หาคำบ้านสองสาวสิมีงานเนาะไปหางานกับปุ่นก็ไม่เอากันนะ
มียังงาน มียังงานบ่
ควรเนาะ
สาวจอยทั้งสายข้างมันเริ่มย่านแหละอิ่มแล้ว
ยาวมันบ่วันนี้
ตำหุงฝีมือนางเองพี่น้องเอ้ยบุกครัวกับเจ้า
บ่แม่นแน่นอนไหน
สมมาโมบุญกับ
มาเลเซียเลย
โมได้เรียบร้อยแล้วก็เลยมานั่งกินข้าวบัด
เขาเคยพ่อ
นั่งจอยเบิ่งข้าวครัวตำหุงมากินเอง
จะไหลกับไหลนี่
ก็สิมีขายเสื้อผ้านะพี่น้องทางผม
เขาเคยพ่ออยู่ของนี่นะ
เดี๋ยวพาเจ้ไปเบิ่ง เสื้อผ้ามือหนึ่งหรือมือสองกับฮู้ดอกฮะ
คืออะไรกันเนี่ยท่านฟัง
ยังก็เจ้
ถ้าไปเบิ่งเขาบ่ได้ถือเงินบัดนี้เอ้า
กูเห็นมึงเห็นก็ยังมาอยู่นะ
เออเงินค่าเลข
<laughs> อย่าโกหกกูนะไอ้เจ๊
ของไฟเนี่ย
ของเฮา
เอามาพี่เอ้ยกระตานะมา
โอ้ยกระตาน้อยอีแม่นี่
ทำไมเมย์บ่
เออ
ทำไมเมย์ก็ยาแล้วคะแนนเจ้าอย่าปะ
พี่น้องเอ้ย กระต่ายน้อยแมวเซนเขามากินมาทานหน่อยเด้
มีห่ออีกแล้วพี่น้อง
ห่อขนมมันของสำรวยนั่นแหละ
เพราะว่ามาโมบุญน่ะมาโมบุญน่ะได้ขนมนำ
อืม
ถูกงานหั่นล่ะ
สงสัยเขาก็ชวนกูแหละ คนกูน่ะ
กินแล้วแม่เฮ้ยตามมา
อันนี้จะได้หมูมันว่าไง
เขานี่แหละ
สบายดี
บ่าวเราพากินพาเที่ยวพี่น้องเอ้ย
แมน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 
สองของเพิ่นอย่าลืมกดเข้าไปติดตามแม่เด้อ
ฝากกันได้พี่น้องฝากกันเด้อ
หมู่เฮียนรุ่นเดียวกันกับซุมเฮานั่นแหละ
ต้องพาพามวลมาเลยติมานี่
คันอยากฮู้ดีก็กดเข้าไปช่องเจสแดกเด้อ <laughs> โอ้มันสักแงกๆแล้ว
ฝากติดตามเลย
ไม่ได้จะกินบดตำหงนะ
FC กัน
เบิดแล้วเบิดก็ให้เจอีจอยแล้วห่อมือ ตำลาย กินข้าวอ้าย
ตำน้อยโหดพวกเจ้าอันนี้
เดี๋ยวผมจะลองชิมเบิ่ง
ตำลายกินบดตำลาย
เป็นจังได
แซ่บเด้อฝีมืออีจอยบ่เคยตกดอก
อืม
เอาแกน่ะก็มี
อืม โม่
เสื้อผ้านะเฮ้ย เสื้อผ้ามีอยู่สองบ่อนพี่น้องเอ้ยให้อีเจ้บ่ได้ถือเงินมาว่าซั่นมันพายกระเป๋างามซื่อเด้อพกแต่โทรศัพท์มึงนี่
เพิ่นมีแล้ว
สามเครื่อง
สามเครื่องฟังดูตั้งโตนำเว้ย ตั้งโตนำก็มีโทรศัพท์ ที่ว่าสะพายกระเป๋ากินข้าวนะบ่แม่นว่า ถือเงินถือทองพี่น้องเอ้ยสะพายกระเป๋าใส่โทรศัพท์ คันสิไปวางไว้ตัวที่ก็ย้านลูกหลานจับเล่นนะ
ว่างว่าที่กันกลัวเห็นความหลัง
อืม
จบนะคะ
<laughs> เฮ้ยเราอ่านภาษาไทยเป็นอยู่บ่ <laughs> เอ้าเราอ่านภาษาไทยเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
เออ
เป็นอยู่
เขาแบบ ไปจะได้ก็เห็นแต่อยู่ไห้อยู่หน้าว่ะ
อืม
เอ้ยว่า ปัดเป็นเจ้เป็นเด้ว่ะ
อืมเจอจะขึ้นไก่เนี่ยบ่บัดเมียเพิ่น เราบ่ไปใส่ดอกพี่อ้ายเลย
เนี่ยให้อยู่ทงบ่
เมียเป็นอาจารย์ที่เจิดกินหั้นนะ
ว่าอยู่นะ
อืม อันพวกมึงยังว่าอ่านเป็นเจ้พวกกูน่ะโทรหาเมียยังบ่ได้
เออ
พี่น้องเอ้ย
ดีแล้ว
พอน้องเทนนำ
ดีแล้ว
แบบว่าเทนให้พ่อยังโทรหาแม่หน่อยเด้อพ่อจะโทรยังไงพ่อโทรไม่เป็น
แม่นบ่
อืม
แม่นเพิ่นบ่ทันอยากกันบ่เพิ่นสิตายใจไปจ้ะ
โอ้ แต่ว่าคันโทรเบอร์ไทยนะโทรเธอโทรเป็นอยู่แต่ว่าทางเฟซทางไลน์เธอเล่นบ่เป็น พอน้องเทนนะ มันหมดมันบ่เคยจับโทรศัพท์มานะ
ฝีมือเพิ่นแซ่บเลย
ของมันจำไปก่อนนะ รสชาติมันเผ็ดกว่านี้นะ
เออแม่นแล้วเขาบอกว่าต้องใส่พริกเผ็ด
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ว่าหนูหัวม่วนนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
กินแต่เหลืองนะ70เม็ดยังเคยสั่ง
จักอายุว่าสิร่วมกันน่ะ
นับมาใส่ได้
40เมตรได้เพชรอยู่เฮ้ยมื้อน่ะ
เผ็ด
มันก็ถึงจะมาพริกเนาะ
เจสำหรับบักผีกูน่ะใส่ได้ แต่ของเงินงานเขาเจ้าน่ะไว้ บ่แม่นสิกินแต่เจ้าของเด้อ นั่นแหละ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะพาเจไปหาเบิ่งเสื้อผ้าก่อน
มี2 ล้าน 3 ล้านว่า
อืม
เสื้อผ้าเลย
มื้อนั้นก็ได้กินปิ้งไก่โต้งร้านสาวมาฝากแม่ย่าเพิ่น ไอ้ปิ้งไก่โต้งนะแซ่บ
เพิ่นฝากบ่
บอนอัน ร้านสาวลูกอาจารย์
เป็นได้ปีไก่ต้ม
ไก่โต้งมันว่าห้องไก่โต้งก็สิไก่หยังนะไก่ตี้บ่
ไก่โต้งได้ไก่โต้ง
ปิ้งมาฝากหญ้าค่าหนึ่งมื้อเด้
ไก่โต้งไก่บ่มีขนบ่
ย่านแม่นอยู่เฮ้ย
ไอ้นั่นแล้วไก่บ่มีขนแล้วไก่โต้ง ไก่ตอกบ่แม่น ไก่ตอกไก่ตอก อ๋อ
แซ่บอยู่เจ้ แซ่บอยู่พี่น้อง
เป็นอะไร เนี่ยเขาก็มาบ่ฮะ
จอยซ้ายอบเอ้ยจอย อร่อยไหมคะ เยี่ยมบ่ นางจอยน่ะเยี่ยมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย แซ่บอย่างเดียวนางน่ะ
เลือดเนื่องวะ
โอ้ย
มันเจ้านะ เอา ซื้อมันซอยอาเนี่ยอาวะ
น่ะ
เบิ่งทงเท่าไหร่น่ะ
ใจยังน่ะ ใจมันน่ะใจยัง
สิซื้อมันมาหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เออจะเอาอยู่
เออ อาเจมันคือว่ามึงบ่ได้ซื้อเงิน
มึงเห็นเลยเนาะ
เออมึงจะตัวกูว่าบ่ได้ซื้อเงิน
ถือเงินถือเงิน
ปรับมีเงินแต่ว่า
มันตัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ตัวบ่ได้
ตัวได้ได้เป็นเจปานนี้บ่ถือเงินมันสิได้
แค่มันอ้าปากเห็นลิ้นไก่มันเลยเจเนาะ
พอแอยืนหายในหัวนี่นะ
เออ
บ่ถึกเลข
เอ้ยมาถึงเลขเยี่ยมมาครับ
พี่น้องเอ้ย นัว
โอ้ยเธอหมานใช่ปะ
เออ
ก็ซื้อเป็นถือจักเถื่อ ซื้อเลขมาบ่เคยถือ
เอาไปหนึ่งกินนะเฮ้ยเนาะใจเอ้ย มื้ออื่น
เห็นบานเนาะ
บ่อันนี้พอได้บาทจำนวน
พี่น้องก็สิไปซื้อมันต่อบัดนี้
ยันแม่ได้นะบ้านก็
เธอจะซื้อมันมาฝากผัวแล้วซะไอ้ลูกเธอ โจกมึงเงินจะสิมีหรือบ่
ดีทีนี้เนาะดีทีนี้เนาะมานี่ก็ซื้อของฝาก
ไปทางด้านนั้น
ต้องมีฝาก
ถือนะต้องฝากลูกฝากผัว
เออดีแล้ว
คนมันรักลูกรักผัวทำไงได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เธอมันจะสายแดกแต่มันหักครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ดีแล้วดีแล้ว
ไปอยู่ไหนก่อน
มันพี่น้องเอ้ยซื้อมาฝากทำแม่หนึ่งเนาะบ่ว่าทำแม่ดอก
เมื่อไหร่เกลือนะบอก
เอาใจสีเหลืองนะเจ๊
ใช้ใจเรื่องน่ะคุณพี่
อือ
ถ้ามันเป็นใจเรื่อง
ตัวขาวน่ะใจแหละมันญี่ปุ่นเลยตัวขาวน่ะ ใจเหลืองว่ะ มีไข่
อีเจกำลังเลือกพี่น้องเอ้ย
บ่เลือกลายใจเลือกพาคิดถึงบ่
เฮ้ยมึงซื้อเผื่อกูอยู่ห่อหนึ่งนะ โอเคจ้ะ จอยจอยเซลอยู่
ห่อเดียว
จอยไปแดกกับกูดีกว่ามึงนะ เออ กับปกติพี่น้องเอ้ยว่าวนั่นแหละ เรื่องกินเรื่องอันนี้
เอาสี่ทงค่ะ
เจมันซื้อสี่ธง
อยู่ใส่กระตาเฮ้ย
ห่อละ20 บาทพี่น้องเอ้ยบ่แพงดอก อิหยังเอ้ย
มันว่าเสือผาตัว10,000
อ๋อนางไปเห็นเสื้อผ้าไว้พี่น้องสาวจอย นางเล่งเสื้อผ้า ไปใส่ยังไงนะว่าคือยัง ย่างไปย่างมาก็บ่ได้ฮอดโลด คนก็เลอะ บ่ค่อยปานใดพี่น้องยามมาแลงหมดแล้วเนาะสิมาใหม่
ขาดเถิง ขาดบ่ขาด
กลับแล้วเจ๊ สิกลับแล้วซุมเฮานี่มานอนเสบ่ได้นี่
ขอแส่ซะก่อน ขอแส่ซะก่อน ไปเบิ่งเสื้อผ้าอยู่
ไส อ๋อ ไปเบิ่งเสื้อผ้ากันพี่น้องเอ้ยสาวจอยเสื้อผ้าถูกว่าซั่น สาวจอยเบิ่งเสื้อผ้าพี่น้องเลือกเสื้อผ้า
นุ่งผัก เครื่องมือแปด นุ่งแล้ว
มือสอง
ใส่แล้วใจมึงน่ะ
โอ้มาเลือกเสื้อผ้าให้
กูว่าหมอกับมึงกูว่ามึงเงามึง
เจ๊
หมอกับมึงใด
ขอแส่นะเนาะพี่เนาะเจ๊ จัก3 ชั่วโมงเนาะจังเมื่อ
นี่คนอ้วนนี่คนอ้วนนี่ตัวนี้แส่ได้สิเอาอันผู้ชายมาผ่ากัน กระทินก่อนพี่น้อง
<laughs> โอ้ย นางกำลังเลือกเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
นางอันนี้คนอยู่บ้านใหญ่คนอยู่ที่ เดี๋ยวเรียนได้รอตำรวจ
ตัวเท่าไหร่ก็เจ๊40 บาทบ่ ตัวละ40 บาท 10,000 กีบพี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้เดียวเห็นให้กันเนาะ จะใส่แป้งแล้วมันอันมันคอยนุ่งนะบ่
จอยพูดเลือกให้เจ๊อีกเด้อ
อันเราใส่ถึงโดมันนิ่มดี เบานิ่ม
ตอนนั้นวัยรุ่นเด้ตอนนั้นเสือวัยรุ่น
โอ้ยดี ใส่รถไปท่ารถ
จอยมึงใส่ไปเซ็นหากดขุดกบบ่เฮ้ย หันมาดูหาเจ๊
สนองพี่หมวย
สีหั้นนะ โพดโพพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสิใส่ไปใส่ขุดกบบ่เนาะ ไป พี่น้องเอ้ยมาร้านที่สองกันละบาทนี่ สาวจอยจะใส่ไปขุดกบบ่
ใส่ไปคุณกบ
ห่านซองพี่น้องเอ้ย
อย่าหุ่นดีๆเนี่ยเฮ้ยมึงดู
โอ้ยนี่มันหุ่นบ่ดีว่ายังงามหนึ่ง
บ่
เจสีอะไรนี่นะสี
ช่ำมันสิให้ติบก็ได้
เขาเห็นแต่ใน YouTube ได้เจ้านะ
นั่นแหละซื้อให้แต่เจ้าของ
ฮักเสียตัวจริง
<laughs> เจคนดังนี่นะ เออ
ไม่ขายย่องมันเลย
ขายย่องเสือตัวหนึ่งโว้ย
ข่อยมักเสือประเภทนี้ ลายประเภทนี้แหน่ลายจังซี่
สาวจอยลองเลือกเสือพี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่ได้ดอก
บอกถึงว่าทำเป็นตัวใหญ่นะ
สาวจอยกำลังจักสิได้บ่ได้พี่น้องเลือกนะ
สีแดงมาจอย
สีแดงจอยหยิบขึ้นมาดูค่ะ
ของเสื้อผ้ามา3 ตัว 100
อืม
มันมีราคา
มึงมาแน่ดู
แลดูค่ะ
นี่งาม ไหน มันคือ
งามเฮ้ยจ่อยงาม อยากได้อยู่
มีแล้ว
มีแหละพี่น้องเอ้ย จ้อย ตัวนี้ก็งามนะจ่อย ลาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี